อยากได้รถดีๆอ่ะให้คุณมา follow ไม่ต้องไปที่ไหนอ่ะ The W Auto fucker อย่างแรกเลยนะครับก็คือ ดึกเลยตังถึงแล้ว <laughs> ใช่แล้วก็ ดูดูมาหลายเต็นท์เหมือนกันครับ แต่ว่าราคาที่นี่แบบว่าเป็นราคาที่แบบว่า ผมจ่ายได้แล้วก็ถูกกว่าเต็นท์อื่น แล้วก็สภาพรถดีกว่าเต็นท์อื่น แล้วก็หลาย ๆ อย่างครับการบริการตั้งแต่มาวันแรก การคุยกันครั้งแรก ทุกอย่างประทับใจหมดเลยครับเลยตัดสินใจเลือกที่นี่ครับผมใช่ ก็ ดีใจครับ เพราะว่าที่ผ่านมาไม่ไม่ค่อยได้ซื้ออะไรให้ตัวเองเท่าไหร่ใช่ครับ ก็แบบจะซื้อให้เพื่อนให้คนอื่นมากกว่า อันนี้ก็เหมือนแบบเป็นของขวัญชิ้นแรกที่ใหญ่ที่สุดของตัวเองเลย ใช่ครับโดยแบบไม่ต้องไปเดือดร้อนพ่อแม่หรือเดือดร้อนใครครับผมใช่ Mercedes ครับเย้ ได้ครับผมยังไงก็ขอฝาก The W Auto ด้วยนะครับผมใครที่สนใจรถ ที่สภาพดีโดยที่ไม่ต้องไปจ่ายราคาแพงๆของป้ายแดงนะครับผมแนะนำที่นี่เลยผมก็คิดไว้เหมือนกันว่าปีหน้าหรือไม่ปีอื่นก็ จะมาจัดอีกเหมือนกันใช่ครับผมเฮีย โอเคครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ